สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อมิตซูบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถ Xpander Xpander ตัว จี ที นะคะ ตัวนี้นะคะมีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ดูด้านหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้โลโก้ด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยอ่า Xpander นะคะ ตัวนี้เป็นสีชุบเลยนะคะ ต่อมานะคะกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าชุดแต่งนะคะ โลโก้สีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามมากเลยอ่ะต่อมานะคะมาดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านล่างตัวนี้นะคะของเรานะคะ จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ มีไฟ daytime ตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะดำเงานะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าตกแต่งเป็นท่อคู่นะคะ ดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสเกิร์ต บี เอ็ม Sport นะคะ ตัดสติกเกอร์แดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบท่อคู่สี่เหลี่ยมนะคะ นี่ท่อคู่แบบเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ไฟแล้วก็จะมีไฟเบรกหลังตรงนี้สีแดงด้วยนะคะ เวลาเบรกก็ไฟแดงก็จะขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่ง Xpander จี ที นะคะ หันให้ดูนะคะ เบ้ามือจับของเราตัวนี้จะเป็นเบ้ามือสีชุบนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามจับเลยนะคะ สวยมาก ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาอ้อได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย